โยชน์สิบ หลวงพ่อเห็นอย่างไรครับ
สังโยชน์สิบนั่นแหละมันมันเป็นอุปมาเพื่อบอกลักษณะของการละการปล่อยกันวางไง ตั้งแต่สักยทิฏฐิอันแรกไปจนกระทั่งเป็นอวิชชาตอนอุทธัจจะเป็นวิชาสามอ่ะมีใครจะพูดบ้างตอนนี้พระอาจารย์จะพูดให้ฟังนะ อุทธัจจะจิตมันมีความทรงจำทำไมระลึกชาติได้อุทธัจจะที่แปลว่าฟุ้งไม่มีใครอ่ะไปค้นดูใน Google ก็ไม่ไม่ไม่นั่นที่มันเป็นอวิชชาสามเพราะมันเข้าถึงจิตแล้ว แล้วมันผุดจากจิตความทรงจำอ่ะแล้วจิตก็มีความไวเป็นพลังงานที่ไวมากก็เลยไปรู้อนาคตเป็นวิชาสอง ส่วนอาสวัคยายานคือทำลายอวิชชาเช่นไปจนกระทั่งความไม่มีไม่เป็นมันจึงเป็นเป็นวิชาที่สามก็มือพระอรหันต์มีสี่ประเภท สุขาวิปัสสโกวิชาสามชลุพิญโยแล้วก็ปฏิสัมภิทาญาณสิ่งที่มันผุดขึ้นมาตอนเป็นอุทธัจจะ ก็จะเป็นวิชาสองวิชาห้าแล้วก็เป็นปฏิสัมภิทาญาณก่อนที่จะบรรลุธรรมเอาวิชาเอาสักวะอาสักวะ ขวะญาณตัวตัวสุดท้ายออกพอสำเร็จแล้วท่านจะมาใช้วิชาสามหรือมาใช้ชลุพิญโยหรือมาใช้ปฏิสัมภิทาญาณไม่หรือไม่นี่แล้วแต่เพราะมีบางองค์ใช้ไม่ได้ คือมีหลวงตาองค์หนึ่ง ปวดท้องในพระสูตรเลยนะ ปวดท้องแล้วกำหนดปวดท้องก็ร้องโอยโอยมีพระหนุ่มมาบอกว่าหลวงตาทำไมไม่กำหนดเขาให้มีสติให้รู้จักอดทนมีขันติ หลวงตาก็ กำหนดแล้วก็บอกว่าเอาแค่นี้ได้ไหมพอแค่นี้ไหมจนกระทั่งหลวงตาท้องแตกพอท้องแตกก็เป็นพระอรหันต์ แต่เป็นปฏิสัมภิทาญาณคือรอบรู้ธรรมะบรรยายธรรมะได้ได้รอบคอบมากแต่ปรากฏว่า ท้องแตกแล้วก็เข้านิพพานตอนตอนตอนที่ที่ท้องแตกนั่นแหละแล้วเป็นปฏิสัมภิทาญาณแล้วได้สอนไหม เนี่ยไอ้พวกนักพระธรรมนักวิชาการนักที่รู้คิดว่าต้องเรียนรู้แล้วจะไปเป็นสัมภิทาญาณถามว่าเราตอนตายเป็นจุติจิตแล้วมาอยู่ในท้องพ่อท้องแม่อะไรอีกหรือหมด กี่ชาติกี่ชาติเอาเก็บไว้ก็ไปเก็บไว้ในจิตใช่ไหมแล้วก็มาเป็นในประเภทเนี้ยปฏิสัมภิญาณ แล้วมันผุดขึ้นมาจะได้ใช้หรือเปล่าไม่รู้ อ่าน้องชายพระเรวตะน้องชายพระสารีบุตรคิดว่าจะมาสอนธรรมตอนจับเข้าคุกในที่สุดก็ต้องเอาเตโชเผาตัวเองตาย เรียนพระสูตรนะพระอาจารย์เรียนมาเนี่ยจนกระทั่งเออแล้วต้องบำเพ็ญทำไม คนที่จะพ้นเนี่ยมันไม่ไม่มันไม่เอาอะไรแล้วนะ แล้วยังนี้บำเพ็ญมาอย่างพระเรวตะจะได้สอนก็ไม่ได้สอน ปฏิสัมปทาญาณก็ท้องแตกตาย ไอ้ที่สอนได้ก็ดีแล้วหนึ่งจำนวนเท่าไหร่หนึ่งมีจำนวนเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้โหทั้งเมืองตอนนี้ศึกษากันโอ้โห ภาษาบาลีว่าอย่างนั้นอย่างนี้ภาษานี่เนี่ย มันจะต้องเป็นอะไรภาษาต้องแปลอะไรมันออกมาจากเนี้ย พระไตรปิฎกพระวิธรรมอะไรทั้งหลายเนี่ยเข้าใจจากเนี้ยพูดภาษาคนเนี่ยมันรู้เข้าใจกันภาษาปัจจุบันเนี่ยภาษาคนปัจจุบันยังพูดแล้วยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องกันเลย ไปเอาภาษาอะไรมาต้องพูดภาษา I am I am a dog เตอร์อ่า dog ก่อนเตอร์จะมีเตอร์แถมมาอีกนะ I am a dog เตอร์หาอีกแล้วได้มุกอีกแล้ว แล้วต้องเว้น dog ทำไมแล้วมาเตอร์ทีหลังทำไม
อย่าเว้นนาน
ไอตอน dog ฉันก็คิดว่าเป็นหมาไอฉันเป็นหมาแล้ว พอด็อกเตอร์เออดีไว้เป็นนายแพทย์ หรือเป็นพวกจบปริญญาเอก เนี่ย สมมุติ แต่ไอคนนี้เข้าใจปุ๊บ dog ก็ dog วะอ่าด็อกเตอร์ก็ด็อกเตอร์กูไม่เอาก็ด็อกเตอร์แล้ว เพราะพอกูเป็น dog กูก็ว่าเป็นหมาพอเตอร์มากลายเป็น
คนมีความรู้
มีความรู้ขึ้นมาอีกแล้ว เนี่ยคืออวิชชา พอเข้าใจว่าถ้าเออกูไม่เอาอีกแล้วชาตินี้กูหมดขันธ์ที่มันปรุงแต่งกูไม่เอาอีกแล้ว กูดับเกลี้ยง ไม่ให้มันเหลือหรอกแล้วก็สัมผัสกับสภาพนั้นแล้วว่ามันมีอยู่จริง มันมีอยู่จริงกล้าประกาศแล้วพุทธเจ้าก็บัญญัติไปแล้วแล้วมึงรู้อะไรกันนักหนาว่างอะไรกันนักหนาทั้งเมืองทั้งฆราวาสทั้งพระหัวล้านหัวงอกหัวดำเป็นอรหันต์กำหนดแล้ว ไม่อยากพูดนะ จริงๆ
ยายคะคนดูเขาว่าหนูขำทำไม
ไอ้นี่มันเส้นตื้น แล้วมันเป็นเนี่ยมันถึงไม่อยากเป็นแอดมินไงแล้วมันทำให้หนูขันกันอะไรกันนะที่ไปออกมันดังมาได้เนี่ย ก็เพราะว่ามันเป็นคนที่มีอารมณ์แบบอย่างเงี้ยแล้วมันก็แสดงให้พวกเราดูมันแสดงไปก็ดับไป
หนูเป็นปกติใช่ไหมคะ
แล้วแล้วเราเลือกเกิดได้เลือกเลือกเหมือนกันได้ไหมอ่ะวรภากับหนูทำไมรูปร่างไม่เหมือนกัน
เขาไม่น่ารักเองอะค่ะ
เห็นไหมแล้วก็ปรุงว่าเขาไม่น่ารักเขาไม่เนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะถ้าไม่มีสมมติ จะไม่มีวรภาไม่มีหนูไม่มีพระอาจารย์อยู่ตรงนี้เหมือนเรื่องธงกับลมอะเซนเซนอะสนาเซนเขาบอกว่า ลูกศิษย์ก็ลูกศิษย์สองคนเถียงกัน เอ้ยมันมีธงแล้วมันถึงได้เห็นการสะบัดโบก ไม่ใช่ มันลมมันทำให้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 ธงสะบัดโบก มันก็เถียงกันเงี้ยก็มึงก็เอาเอาลมออกที่ ธงมันจะได้ไม่สะบัด ไอ้นั่นบอกเอามึงไม่มีธงมันมันจะเห็นการสะบัดไหม อ่ามาเถียงอย่างนี้อาจารย์ก็บอกว่า พวกเธอก็โง่มันไม่มีทั้งธงทั้งลมแหละ ไออาจารย์ตอนที่เป็นเป็นเป็นฆราวาสอยู่นะก็บอก เออทั้งหมดเนี่ยมันโง่หมดเพราะมันไปหมายลมหมายหมายไอ้ลูกศิษย์สองคนแล้วก็เสือกมีอาจารย์มาทำเป็นว่ากูเก่งตะกะออกมา ว่าไม่มีมันไม่มีทั้งลมทั้งลมทั้งอันนี้นะตอนนี้ผ่านมันไม่มี แล้วก็ไม่มีกูที่ไปรู้เรื่องของมึงด้วยครั้งสุดท้ายนี้บอกท่านจะเด็ดเมื่อไม่กี่วันวันนี้ ถึงบางอ้อว่ามีกูไปรู้เรื่องของเซนที่มีครูมีธงลมแล้วก็มีอาจารย์ลูกศิษย์สองคนแล้วก็มีมีอาจารย์แต่ถ้ามันเสือกกูไปรู้เรื่องนั้นเหมือนไก่กับไข่เหมือนกับไอ้กอฆ่าฆ่าฆ่าไก่แล้วไปถวายพระ อวิชชามันก็ตั้งขึ้นมาแล้วก็ทั้งเมืองก็สนั่นไปหมด แล้วก็เรียนรู้ไปเรียนปรมัตถ์ของคนอื่นนะ เรียนวิชาที่ความรู้ของของของวรภาไอ้มีหรือเราเรียนกันแรกวิชาก็รู้แล้วร่างกายเราจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวกูเปลี่ยนไปเป็นวรภาเดี๋ยวกูก็เปลี่ยนไปไอ้มีได้ไหม ของใครก็ของมันก็รู้เรียนรู้ยังไงอ่ะมันไม่ใช่ของตัวเองอ่ะมันต้องเป็นของตัวเองแล้วไปสู่ความไม่มีไม่เป็น